สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องดวง ซึ่งเป็นรายการของตักศิลาโหรา Channel นะครับเป็นของสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาโหราซึ่งอยู่ที่สำโรงสแควร์นะฮะสถาบันนี้สอนวิชาโหราศาสตร์หลายแขนงนะครับท่านที่สนใจที่จะเรียนก็ติดต่อมาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม นะครับ ตรงนี้อยู่ที่สำโรงสแควร์ท่านที่มาจากทางในกรุงเทพนะฮะนั่ง บี ที เอส มาก็มาสุดสายที่สำโรงสถานีสำโรงนะเป็นสถานีสุดท้ายและท่านก็เดินย้อนกลับมานิดนึงนะฮะ มาเริ่มต้นที่ อิมพีเรียลสำโรง แล้วก็จะมีสะพานลอยด้านด้านหน้าอิมพีเรียลนั้นท่านก็ลงสะพานลอยมาเลยแล้วก็เดินมามาถึงสะพานลอยที่สามมองทางขวามือนะครับจะพบสำโรงสแควร์แล้วก็เข้ามานะมาเข้ามาด้านหลังเข้ามาถามเขาดูนะฮะก็ตรงนั้นเราก็จะเปิดสอนแล้วผมสุวิทย์นาคเกษมก็สอนประจำอยู่ที่นี่นะ สอนวิชาหลายวิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ สัตตเลขานพเคราะห์และ วิชาที่เอามาใช้หาดาวต่างๆก็คือวิชา ดวงดาราพารวยซึ่งเวลานี้ก็สอนไปหลายคนแล้วหลายรุ่นก็ตอนนี้ก็กำลังรับเงินกันสนุกสนานบันเทิงกับการรับเงินจากจากดวงดาวนะครับตรงนี้ก็มาเรียนให้รู้นะฮะแล้วก็มีการพูดถึง ดวงดาราพารวยภาคพิเศษและต่อไปจะเป็นอาจเป็นภาคพิสดารซึ่ง ท่านมาทำมาศึกษาเรียนรู้แล้วเราจะรู้ว่าการหาเงินเงินล้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่านแล้วในยุคสมัยดิจิตอลนี้นะฮะ ก็จะให้มาศึกษากันในวันนี้เองผมสุวิทย์นาคเกษมก็จะ มา พิจารณาดวงโลก นะครับในช่วง เดือนเมษายนต่อเนื่องไปนะฮะ ในวันที่แปดเมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีซึ่งปัจจุบัน โคจรอยู่ในราศีธนู จะ เรียกว่าโคจรวิกลพักหรือเดินถอยหลัง ถอยหลังอยู่นะฮะ ถอยหลังในราศีธนูนั้นส่งผลอะไรบ้างนะครับในหัวข้อตรงนี้เราก็บอกว่า สามมหาภูตแห่งจักรวาล แสดงอำนาจ รับดาวพฤหัสบดี ถอยหลังอะไรจะเกิดขึ้นกับโลก และประเทศไทยเราก็จะรับผลกระทบตรงนี้อย่างไรนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับ ด้านหลังนี้ผมตั้งดวงเอาไว้แล้วนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ผมตั้งไว้ตรงนี้เอาไว้ในวันที่สิบหกเมษายน นะครับเพราะว่าแต่จริงๆตำแหน่งดาวต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะมันอยู่ตรงนี้ เพียงแต่ดาวจันทร์เท่านั้นแต่ที่ที่เดินโคจรเร็วหน่อยก็จะมีปัญหานิดหน่อย วันวันที่แปด นี่นะดาวพฤหัสบดีจะขยับตัวเดินถอยหลัง นะครับตรงนี้ในราศีธนูเนี่ยมีดาวสำคัญอยู่นะครับดาวพฤหัสห้าถอยหลังก็จะมากระทบกับดาวเจ็ดดาวดาวเสาร์เจ็ดดาวเสาร์เจ็ดเนี่ย ของโหราศาสตร์ไทยขอโทษทุกแต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ สากลก็หมายถึง ประชาชนส่วนใหญ่ นะครับ ดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ยแสดงผลทางด้านเรื่องอำนาจการปกครองที่ไม่ปกติ นะครับสำหรับดวงโลก แล้วก็กระทบถึงดวงไทยด้วยเพราะดาวตำแหน่งนี้เป็นภพสุภะของดวงโลกและดวงกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสหมายถึงอำนาจการปกครองทางด้านกฎหมายการใช้กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายต่างๆนั้น ผิดปกติ ก็ส่งผลกระทบ และในดาวในในราศีธนูนี้เองก็ยังมีดาวพลูโต นะครับ ส่วนใหญ่ก็ทางโหราศาสตร์ไทยก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะฮะแต่ว่าตรงนี้เราใช้พลูโตอยู่ตรงนี้ดาวเนปจูนอยู่ที่ที่ผมเขียนสีเขียวไว้ให้เพื่อจะให้เห็นว่าดาวพวกนี้มันยึดโยงกันมันเป็นโยกต่อกันนะฮะแล้วก็ดาวยูเรนัสคือดาวมฤตยูเนี่ยยูเรนัสสามดวงนี้แหละ ที่เรียกว่า สามมหาภูตแห่งจักรวาล ซึ่งเป็นดาวสำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเมืองการปกครองระดับโลกทั้งโลก เป็นดาวที่แสดงผลของรังสีคอสมิก ซึ่งเป็นตัวก่อให้เกิดสัญชาตญาณแห่งการรักอิสระเสรี การรักอิสระเสรีภาพภราดรภาพอะไรต่างๆเหล่านี้เป็น สัญชาตญาณของสัตว์โลกมนุษย์เราก็เป็นสัตว์โลกครับเพราะนั้นดาวสามดวงนี้เป็นตัวที่ show off เกี่ยวกับเรื่องสัญชาตญาณตาม รังสีคอสมิก ซึ่งเป็นดาวที่สร้างวิวัฒนาการทางพันธุกรรมของสัตว์โลกทั้งมนุษย์ทั้งมนุษย์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะปฏิเสธดาวสามดวงนี้ไม่ได้เลย นะครับเมื่อตรงนี้ดาวห้ากระทบโดยตรงกับดาวพลูโต ดาวพลูโตนี้มาให้ความหมายทางด้านการทำลายล้างทุบทำลายและเริ่มต้นสร้างของใหม่ขึ้นมาเพราะนั้นปฏิกิริยาตรงนี้ในเมื่อการบังคับใช้ อำนาจการใช้อำนาจใช้ใช้กฎหมายที่ผิดปกติก็จะไปกระทบดาวพลูโตซึ่งดาวพลูโตตรงนี้ให้ความหมาย ในลักษณะของดาวอังคาร เหมือนกันนะก็คือว่าการใช้อำนาจทางการทหารซึ่งผิดปกติก็จะก่อให้เกิดผลกระทบมาดาวที่เป็นดาวที่แสดงถึงจิตวิญญาณแห่งประชาธิปไตย ก็กระจายไปทั่วทุกอณูของโลกเลยนะฮะตอนนี้เพราะฉะนั้นผลกระทบ ไปทางโลกเนี่ยมีแน่นอนเลยนะครับ ในช่วงระยะที่ดาวพฤหัสบดีย้ายถอยหลังวันที่แปด และถอยหลังจนมาจนตั้งสุดขอบ ของราศีธนูและถอยกลับมาอยู่ในราศีพิจิกในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะ ผมขอย้ำนะว่ามันกระทบลงมา ย้ายลงมาในภพมรณะดวงโลกในในราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนและจะอยู่ตรงนี้ไปอีกยาวนานเพราะฉะนั้น เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้น ดาวพฤหัสบดีไปทำเป็นแปดต่อ ดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูได้โยกกับดาวเนปจูนและพลูโตนะฮะตรงนี้ส่งผล นะครับทางด้าน กับความเปลี่ยนแปลงทางด้านการปกครองแล้ว กระแสประชาธิปไตยของโลกจะคือโหมจะไหลลงมานะฮะมันกระจายไปทั่วอะไรที่ตรงไหนที่มีการใช้อำนาจที่ผิดปกติ ของโลกนะฮะนี่ผมไม่ได้พูดเฉพาะประเทศไทยเป็นของโลกเลย แต่ว่าประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในในประชาคมโลกเพราะนั้นเมื่อมีผลกระทบดวงเมืองของเราด้วยดวงโลกด้วย หนีไม่พ้นครับประเทศไทย การเกิดการเปลี่ยนแปลงการเกิดขึ้น และก็จะถูก สังคมประชาธิปไตยระดับโลก ก็จะถาโถมกันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดทำอะไรตรงนี้ ชั่งน้ำหนักนิดหนึ่งนะฮะอย่าให้ผลกระทบเกิดขึ้นหนักหนานักเพราะว่า ประชาชนจะลำบากเพราะประชาชนตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็มีส่งผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นว่าประชาชนส่วนใหญ่จะลำบากยากแค้นและตรงนี้เองพอลงมาตรงนี้ระยะระยะตรงนี้ ดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้นะฮะมาอยู่ที่ในราศี พฤษภตรงนี้ ทำมุมระยะกันก็คือหนึ่งเป็นทั้งอริและเป็น มรณะแก่กัน ราศีพฤษภกับราศีธนูเป็นอริและมรณะต่อกันนะฮะจะมองทางด้านไหนถ้ามองจากพฤษภมา ธนูเป็นมรณะถ้ามองจากธนูไป พฤษภเป็นอรินะครับ ดาวอังคารหมายถึงใครครับหมายถึง ทหาร ดาว เสาร์หมายถึงประชาชนครับ เพราะฉะนั้นดาว พลูโตก็หมายถึงการทุบทำลาย ประชาชนถูกกดดัน จากอำนาจที่ผิดปกตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหา นะฮะใครที่เป็นผู้นำตรงนี้ในขณะที่ดาวอาทิตย์ มาอยู่ตรงนี้เป็นมหาอุดอำนาจเต็มอยู่ในตรงนี้คือทับดวงดวงเมือง ก็คือดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะในเดือนเมษายนปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีเป็นการ ลงเสาหลักเมืองฝังเสาหลักเมืองเป็นครั้งแรกที่เวลานั้นครับตรงนี้ ส่วนดาวอื่นๆนะโอเคก็ดูดีนะฮะแต่ทีนี้ว่าเราจะมองถึงผลกระทบของดาวพฤหัสบดี ที่ไปกระตุ้น พูดง่ายไปกระตุ้นต่อมประชาธิปไตยเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับวันนี้ไปกระทบทั่วโลกนะครับผมย้ำว่าทั่วโลกนะครับ และประเทศไทยก็เป็นประชากรของโลก อยู่ในประชาคมโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นที่จะกระทบเพราะฉะนั้นใครที่คิดทำอะไรกรุณาชั่งน้ำหนักนิดนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็คือพ่อไม่อยากมามาพูดถึงเรื่องดวงเมืองดวงโลกอะไรนักนักหนาแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นปรากฏการณ์ดาวที่เป็นจริงบนท้องฟ้าและเรา อยู่ภายใต้อำนาจของเขตเขตอำนาจของดาวต่างๆนั้นจึงหนีไม่พ้นที่จะกระทบเพราะนั้นก็ขอ ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกปักรักษาประชาภูมิมวลประชามหาประชาชนด้วยนะฮะอย่าให้ต้องลำบากมากกว่านี้เลยนะฮะ สำหรับนี้ขอกราบลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ